こんにちは皆さん私はบีมですสวัสดีครับ ผมบีมสรัญยูเองครับ วันนี้ผมอยู่กับที่สำนักใหญ่ของเราคือ S9 Thailand เพราะการแต่งรถคือชีวิตกับ Headquarter รามอินทรา 31 นะ ใครที่ไม่เคยมาอยากจะเรียนเชิญนะครับ เพราะที่นี่เหมือนอยู่ออโต้ซาลอนเลย หรือว่าอยู่ออโต้แบกที่ญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะ ต้องบอกว่าที่นี่นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการหลากหลายอย่าง แต่วันนี้ขอเซอร์ไพรส์จากโตเกียวออโต้ซาลอนต้องบอกว่าไปอ่ะเห็นคอนเทนต์เบื่อแล้ว วันนี้ผมนำสินค้าจากออโต้ซาลอนมาที่นี่เลย สินค้าอันแรก unbox มาเลยครับนี่ทีมงาน S9 จัดการให้ผมหน่อย ผมขอแนะนำนะครับ สินค้านี้หลายคนเนี่ยอาจจะยังงงว่า เฮ้ย กล่องเป็นอย่างนี้เหรอ เพราะทุกคนส่วนใหญ่ไปซื้อมือ 2 ซื้ออะไรก็ตาม ที่นี่ S9 Thailand นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการกับเบาะ Bride Japan นะ หรือว่าเบาะ Bride Seat นะครับ เบาะสมัยก่อนที่เขาฮิตกันนั่นคืออะไร หลังแข็งกากเพชรนะหรือว่า Low Max นั่นเอง วันนี้บิมขอแนะนำครับกับ Bride รุ่น CS VS และก็ RS นะครับ 3 รุ่นนี้จะมีหน้าตาดีไซน์คล้ายกัน เดี๋ยวขออนุญาตแกะเองเลย unbox อุ้ยนี่ใหม่กริบเลยจาน ได้กลิ่นจิมิโกะ <laughs> ของญี่ปุ่น เราจะแกะดีๆฮะเพราะอันนี้อาจจะมีลูกค้าจองแล้ว ราคาเริ่มต้นบิมบอกเลยนะฮะเพียงแค่ 34,900 จนถึงประมาณ 40,000 กว่าบาทนะฮะก็สามารถได้ใช้ละกับ Bride รุ่นนี้ เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดของทาง Bride นะครับ ต้องบอกว่าทำจากวัสดุยูเรเทนโฟม มีความแข็งแรงกระชับนุ่ม และด้วยดีไซน์ของ Bride เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าหลังแข็งกากเพชร signature เขาก็ยังดีเหมือนเดิมนะฮะด้านหลังดีไซน์ดูดิฮะขึ้นขอบขึ้นกากเพชรทุกอย่าง แล้วก็แน่นอนนะครับ เรื่องของการนั่งวัสดุด้านข้างนะฮะต้องบอกว่ายูเรเทนโฟมทำให้เรากระชับกว่าเดิมเวลาโยนโค้งแรงๆก็ อุ้มตัวเองได้และที่สำคัญมีมาตรฐาน FIA สามารถลงแข่งขันในสนามได้ด้วยครับ ขออนุญาตนั่ง โอ้ยพอดีเลยอ่ะ ดูดิ positioning ทุกคน พอดีเห็นนะ จังหวะ สามารถถ้าใครเหลือๆก็ซื้อใส่ Simu Racing ที่บ้านก็ได้นะฮะ ต้องบอกว่าราคาคุ้มมาก แล้วก็เป็นวัสดุผ้าสลับกับหนังนะฮะ และทุกอย่างเป็นวัสดุกันไฟ หรือว่ากันสะเก็ดไฟไม่ให้ลุกลามนะฮะ ตรงนี้สำคัญ เรามาดูดีกว่าว่าของแท้ของเทียมเนี่ยมันต่างยังไง เพราะที่นี่เนี่ยเราขายแต่ของแท้เพราะเราเป็น distributor จาก Bride นะครับที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ไว้เลยนะครับ กับการดู Bride Low Max แท้ไม่แท้ที่สำคัญนะฮะกับสติ๊กเกอร์ด้านล่างก่อน ขออนุญาตนะครับ นี่ทุกคนเขาก็จะมีเป็นโมเดลบอกนะฮะ นี่คือ Zero RS นะเห็นไหมนะฮะมีโค้ดบอกและคุณสามารถเช็คโค้ดหรือว่าสแกนในเรื่องของบาร์โค้ดแล้วก็สามารถเช็คแท้เช็คเทียมได้เลยนะครับ ว่าผลิตปีไหน ออกมาจาก Bride โรงงานอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่หลาย ๆ คนเนี่ยบางทีไปซื้อมือสองมาแล้วงงว่า แท้หรือเทียมวะนะครับ ผมเชื่อว่าเช็คพวกนี้ แล้วอุปกรณ์ต่างๆของเขาเนี่ยครับมาตรฐานญี่ปุ่นนะฮะแล้วต้องบอกน้ำหนักเบามากทุกคนดูดิ ผมแบบยกไม่ถึงประมาณสัก 5-6 โลนะฮะไม่เกิน และที่สำคัญนะครับต้องขอนี่หน่อยนี่มีใบ warranty ทุกๆอย่างจาก Bride อันเนี้ยที่สำคัญเลยนะครับ รวมถึงกล่องแผ่นซีลที่ได้มา และด้านหลังตรงนี้เช่นกันกับโมเดลและมาตรฐาน FIA ครับ คุณสามารถดูได้จาก FIA แล้วก็สามารถใช้ได้ RFA 99 เบาะ FIA ส่วนใหญ่ที่ผมแข่งนะฮะจะใช้ได้ 7-10 ปีอยู่ที่กติกา ฉะนั้นเบาะอันนี้ถ้าคุณถอยที่คุณจัดไปนะฮะเนี่ยติ๊กเกอร์แท้เป็นอย่างนี้นะจะมี serial number ซึ่งผมเนี่ยมีเดินทางไปฝรั่งเศสที่ปารีสได้ไปเจอสำนักงาน FIA แท้แล้วนะครับโอ้โหคือมันเป็นเรื่องซีเรียสมากเรื่อง FIA ถ้าคุณไม่มีมาตรฐานหรือว่าเบาะคุณ หมดอายุ FIA ไปแล้ว เขาก็ไม่อนุญาตให้ลงแข่งนั่นเองครับนะใครอยากจัดจัดต้องบอกว่าราคาเริ่มต้น 34,900 บาทเอง แล้วก็ตอนนี้ใครดูคลิปบิมอยู่นะ 9%ลดไปเลยโทรมาหา S9 หรือว่า Line หาก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Line แอดหรือว่าทาง Facebook Page หลังบ้านมีแอดมินตอบหมดนะฮะ ถ้าใครอยากได้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไซส์ VS CS หรือว่า RS นะครับ มีมาตรฐาน FIA ลงแข่งขันได้ ใครที่ชื่นจะปั้นรถแข่งใหม่ clean clean บอกเลยใส่ตัวเดียวโคตรหล่อ จัดไป unbox อันแรกสินค้าต่อไป เฮ้ย นี่Shopee มาเนี่ยกิ้ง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  มา